สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Ning Channel นะคะ วันนี้นิ้งก็จะพาทุกคนไปดู นี่ค่ะ ทุกคน ซึ่งมันก็คล้ายๆอัศจรรย์นั่นแหละ แต่ว่าเดี๋ยวนิ้งจะพาไปดูตรงนั้นนะคะ ซึ่ง คือเขาน่าจะสร้างนานแล้วนะคะ แต่แบบว่าคือนิ้งอยากนำเสนอมากคือทุกคนคือแบบ คือนิ้งเพิ่งเคยขึ้นไปแบบแค่ไม่กี่ครั้งเองทุกคนนั่นแหละ คืออยากจะบอกว่ามันสวยมากนะคะ คืออยากจะบอกว่ามันสวยมาก เดี๋ยวนิ้งก็จะพาทุกคนไปดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนิ้งก็จะแบบ รีบไปนะคะ เพราะว่าแบบก็คือแบบขายของแล้วก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ แบบคือแบบตอนนี้คือนิ้งขอแม่มาถ่ายนะคะทุกคน ซึ่งถ้าไม่ถ่ายก็คือกลับบ้านแล้วนะคะ โอเคค่ะทุกคนเราจะรีบไปกันดีกว่าเนาะ โอเคค่ะทุกคน นี่นะคะ เห็นไหมทุกคนเนี่ย นี่ทุกคนเห็นไหม มันก็จะเป็นแบบอยู่ข้างบนสูงๆเลยนะคะทุกคน ซึ่งเขาแบบสร้างมานานแล้ว เดี๋ยวนิ้งก็จะพาไปดูนะคะ นี่ค่ะทุกคน ซึ่งมันก็จะเป็นบันไดนะคะ คือตอนนี้นิ้งอยู่สูงมากนะคะทุกคน เดี๋ยวนิ้งจะแพนกล้อง นี่ คือแบบเหมือนชั้นดาดฟ้านะคะ มองไปข้างล่างมันก็จะแบบ คือสูงมากนะคะทุกคน ซึ่งตรงนี้นะคะมัน ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะคะ แต่ว่าเขามีบันไดให้เราขึ้นไปด้วยนะคะ ซึ่ง นั่นแหละ มองไปทางนู้นก็จะเป็น ถนนมีรถคนนะคะทุกคน คือแบบตรงนี้สามารถ คือไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินเสียงที่ คือไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินเสียงที่นิ้งพูดไหมนะคะ ลมอาจจะตีกลับเนาะ คือ สามารถแบบขึ้นมาถ่ายรูปได้นะคะ คือขึ้นมาแบบคนสองคนได้นะคะ แต่แบบขึ้นมาเยอะไม่ได้เนาะทุกคน เพราะว่า คือเขาไม่ให้ขึ้นมาเยอะนะคะ คือแบบมาดูแป๊บเดียวแล้วก็กลับลงไปนะคะ นั่นแหละ ซึ่งแบบ คือวันนี้ก็ฝนจะตกอีกเช่นเคยนะคะ เพราะแบบท้องฟ้าคือแบบมืดมากนะคะ ซึ่ง นิ้งก็จะให้ทุกคนมาดูนะคะทุกคน ซึ่งถ้าจบคลิปนี้นิ้งก็จะรีบกลับบ้านนะคะ เพราะว่า คือตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะคะ ก็คือแบบประมาณ4โมงกว่าๆแล้วแหละเกือบจะ5โมงนะคะทุกคน ซึ่งแบบคือแบบถ้าแบบบรรยากาศช่วงนี้ทุกคนแบบ บรรยากาศแบบช่วงนี้ช่วงเย็นๆแบบ 4-5 โมงอะไรอย่างเงี้ย คือแบบมันดีมากแล้วแบบไม่มีแดดเลยนะคะแบบครึ้มๆนะคะ เหมือนฝนจะตกเนาะแล้วก็ถ้าตอนแบบค่ำๆแบบ ทุ่มสองทุ่มถ้ามืดแบบวิวน่าจะดีแล้วก็แบบมาแบบยืนดูดาวได้แต่ว่าไม่สามารถอยู่ได้นะคะเพราะว่าก็ต้องกลับบ้านนะคะเพราะว่าที่นี่ไม่ใช่บ้านเรานะคะแล้วก็ต้องกลับไปอาบน้ำพวกนี้นะคะซึ่งที่นี่ไม่สามารถอยู่ได้เนาะก็คือจะแบบว่ามาแบบชมวิวถ่ายรูปอะไรบลาบลาบลาได้อยู่นี่ทุกคนเห็นไหมคือแบบคืนนี้อาจจะแบบ นั่นแหละทุกคนเดี๋ยวนี้จะให้ดูท้องฟ้านะคะเหมาะแก่การดูท้องฟ้ามากนะคะ อันนี้จะทุกคนดู ดีมากคือแบบนิ้งชอบแบบนี้มากนะคะแบบดูท้องฟ้าดูดาวดูอะไรพวกเนี้ยช่วงแบบเย็นๆ 4-5 โมงคือมันดีมากทุกคนคือแบบว่า ทุกคนน่าจะเห็นตรงนี้ใช่ไหมแบบมันเป็นแบบรอยแดงๆใช่ไหมคะก็คือ ซึ่งนิ้งซื้ออันนั้นมาใช่ไหมมันคือโฟมที่ขัดหน้าที่มันเป็นแบบแปรงนะคะทุกคนแบบแล้วนิ้งจะอินเสิร์ตภาพให้ซึ่งนี่เลยนะคะทุกคนซึ่งแบบบางคนใช้แล้วอาจจะไม่เป็นแบบนิ้งนะคะแต่ว่านิ้งเป็นแบบว่าเป็นคนที่แพ้ง่ายนะคะแบบผิวหน้าบอบบางนะคะแล้วก็ นิ้งขัดแบบแรงนะคะทุกคนซึ่งแบบขัดแรงแล้วก็ขัดนานมันก็เลยจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนซึ่ง <laughs> ทุกคนก็น่าจะเห็นกันนะคะนี่ไม่ได้ปัดแก้มนะทุกคนนี้แบบ ถ้าเห็นมันจะเป็นแบบว่าวงกลมแบบ ตรงนี้เลยนะคะคือมันจะเป็นแค่ข้างเดียวนะโอเคเดี๋ยวนิ้งก็จะพาทัวร์กันนะคะว่า คือเรื่องง่ายๆก็คือเหมือนแบบเป็นดาดฟ้าทุกคนซึ่งแบบ คือมาได้แบบคนสองคนเดี๋ยวนิ้งจะให้ดูนะคะซึ่งแบบ ตรงนี้มันก็จะเป็นแบบสูงๆนะคะแล้วก็ ทุกคนคือมันดีมากเหมาะแก่การแบบมาชมวิวถ่ายรูปมากๆนะคะ ถ้าแบบมีคนถือกล้องให้แบบมัน ถ้าแบบมีคนถือกล้องให้มันจะดีมากนะคะ เห็นปะ นี่เห็นไหมทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวนิ้งก็จะให้ดูแบบ รอบๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบทางลงบันไดขึ้นบันไดลงนะคะ ทางแบบนี้มันก็จะเป็นสนามที่เขาแบบใช้เล่นตะกร้ออะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ทางแบบทางนู้นก็จะเป็นถนนนะคะทุกคนซึ่งแบบต้นไม้อันนี้มันจะคล้ายๆกับต้นคริสต์มาสนะคะแต่ว่าไม่ใช่ต้นคริสต์มาสเนาะแต่แบบมันเหมือนมากเลยทุกคนดู แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นต้นดอกคูณนั่นเองนะคะซึ่งทางนู้นมันก็จะเป็นอัศจรรย์ที่นิ้งเคยทำคลิปรีวิวอัศจรรย์นะคะทางนู้นเนาะ นิ้งเคยทำคลิปรีวิวอัศจรรย์ก็กดตัวไอไปดูได้นะคะว่ามันมีอะไรเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็ จะมีเป็นไม้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวนิ้งก็ น่าจะใกล้กลับบ้านก็คือไม่รู้ว่า เดี๋ยวขอนั่งกัน ตั้งทางไหนดี ทางนี้โอเค คือนิ้งไม่รู้ว่าเขาทำมาเพื่ออะไรนะคะแต่ว่าน่าจะแบบไว้แบบชมวิวมั้งก็นิ้งก็ไม่แน่ใจนะคะซึ่งนิ้งแบบไม่ได้มาบ่อยนะคะซึ่งแบบนิ้งก็เพิ่งเห็นนะคะแบบ เคยมาแค่แบบมาดูแค่แบบรอบสองรอบไม่กี่วันเองทุกคนนั่นแหละซึ่งแบบเฮ้ยแบบคือตอนแรกที่นิ้งมานิ้งก็เพิ่งเห็นนะคือนิ้งไม่รู้เลยว่ามันมีอันนี้อยู่ซึ่งมันดีมากทุกคนแต่ว่าถ้าฝั่งนั้นมันจะไม่มีนะคะมันจะมีแต่ฝั่งนี้เนาะซึ่งแบบโอ้โหบรรยากาศดีมากแล้วแบบเหมือนฝนจะตกนะคะทุกคน เห็นปะ เดี๋ยวนิ้งจะให้ดูทุกคนเห็นไหม คือแบบก้อนเมฆเกาะกันเป็นฝนจะตกนะคะทุกคนดูฝั่งนี้ฝั่งนี้คือแบบก้อนเมฆเกาะแล้วแบบคือวิวสวยมากทุกคนดูฝั่งนู้นแบบ มีดอกคูณแบบ มันดีมากทุกคนคือแบบอยากจะมาให้เห็นมากๆนะคะซึ่งมันดีมากๆเลยแบบดีมากๆแบบดีจริงๆนะคะแบบไม่ได้อวยอะไรเลยนะคะเพราะว่าเขาก็ไม่ได้สปอนเซอร์ แม่เรายังไม่ไป <laughs> คือตอนนี้เราก็ อยู่ตรงสนาม3นะคะ นี่มันก็จะเป็นสนาม3ก็คือจะเป็นสนามฟุตบอล แต่ว่าตอนนี้เขายังไม่มาเตะกันนะคะทุกคน ซึ่งแบบโอเค เดี๋ยวนิ้งจะให้ดูสนามฟุตบอลนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ วิวดีมากๆเลย มีรถด้วย ดีมากเลย ทุกคนอาจจะไม่เห็นตรงนี้นะคะซึ่งเขามีที่นั่งให้ด้วยนะคะมันจะเป็นเก้าอี้แต่ว่ามีแค่อันเดียวนะคะทุกคนเพราะว่าคือเอาง่ายๆก็คือไม่มีใครขึ้นมาเลยนะคะมีแต่นิ้งขึ้นมาคนเดียวนะคะซึ่งตรงนี้จะไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวนะคะทุกคนแค่แบบขึ้นมาดู อุ๊ยหมา ทุกคนเห็นไหม นั่นแหละ โอเคค่ะทุกคนคือแบบตอนนี้แม่เราก็ กำลังมองหาเราแล้วนะคะว่าเมื่อไหร่เราจะกลับบ้านนะคะ ทุกคนดู เห็นท้องฟ้าไหม มันดีมากๆเลยนะคะ คือนิ้งเป็นชอบ คือแบบว่านิ้งเป็นคนที่แบบชอบธรรมชาติมาก ชอบการผจญภัยมากๆ คือแบบอยากจะบอกว่านิ้งชอบธรรมชาติ ชอบการผจญ <laughs> ทำไมพูดได้ นิ้งชอบธรรมชาติ ชอบการผจญภัยนะคะ แบบสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราต่างๆ ต้นไม้ ลม ฝน ทุกอย่างที่มันเป็นธรรมชาติ ซึ่งนิ้งชอบมาก แล้วก็ชอบผจญภัย ชอบแบบเป็นคนแบบลุยๆอะค่ะ ทุกคนแบบปีนป่ายอะไรอย่างเงี้ย คือชอบมากนะคะ ซึ่งวันนี้นิ้งก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนิ้งก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ เพราะว่าแม่เราก็หันมาหาเรา <laughs> แล้วก็แบบว่าตอนนี้เราก็จะกลับบ้านนี้ นั่นแหละใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ หรือว่าอยากให้นิ้งทำคลิปอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ